วันที่สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนของเดือนนี้นะครับ ก็มีชุด ดีแม็ก นะครับ จากเน่าๆมาเลยนี้ modify การล้าง ด้วยเครื่อง อุลตร้าและเครื่องยิงทรายเรือสะอาดเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ เปลี่ยน เอฟ ซี วี นะครับล้างฝาปั๊มให้สะอาดเยี่ยมสง่า นะครับผม ทุกชิ้น นะครับ วันนี้ก็จะมี รถติดต่อเข้ามาให้แก้ไขเยอะแยะไปหมดเลย บอกตรงๆเลย ผมแม่งไม่มีที่จะจอดรถแล้ว ผมมาล้ำออกไปข้างนอกจนแบบลูกพี่ก็ เขาก็บอกว่า จอดรถมันมันมีรถน้ำมันเข้าออก นะครับ และไอ้รถสามไอ้รถเจ็ดปีสามปีแม่งไม่เอาดู งานผมนะ เช้ามาก็มีรอจะส่งรถคันหนึ่งเดี๋ยวออกไปเทสแล้วก็ไปเอาเครื่องที่ลงกลึง เครื่องลงกลึงก็รออยู่สองตัวที่จะมาทำนะครับ ไอ้คันนี้ก็ทำระบบน้ำมันก็คือไอ้ชุดที่ผมทำ ไอ้ บี ที ห้าสิบไอ้เจ้าของแม่งตั้งแต่มันตายหาแล้วมั้ง มันบอกมันจะมาเอา ให้ไปใช้ก่อนไม่เอาแล้วมาด้าสองกำลังทำอยู่วีโก้กำลังดำเนินการทำเกียร์อยู่พอดีติดขัดนิดหน่อยเดี๋ยวเอาเกียร์ ไป หาอะไรอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ งานมันก็เต็มไปหมดแหละบอกตรง ทุกคนก็อยากเอามาให้ผมซ่อมกันหมดเลย แต่บอกตรงอะผมแบบแม่ง ไม่รู้จะมาทำอะไร มันมีจอดอยู่ตรงไอ้โรงจอดรถอีกสี่คัน นะครับ จอดสี่คันเกียร์ฟอร์ด ผมก็ยังไม่ได้รื้อยังกองอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็ไม่กล้ารื้อเพราะของมันเต็มร้านไปหมด เดี๋ยวมัน อะไรมันหายแล้ววุ่นวายนะครับ ผมก็ยังมีที่จะรอทำก็อีกอีกหนึ่งชุดเนี่ย หัวฉีดฟอร์ดแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีหัวฉีดฟอร์ดมาอีกนะครับ บอกตรงเลยงานมันเยอะมาก มันไม่ไหวจะทำแต่คนงานแม่งหายากจริงๆเลยบอก ไม่รู้จะไปหาที่ไหน หามาแม่งก็ทำไม่ได้ นะ โอเคนายเอโทรเข้า นะครับผม